สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาวาดนะครับการออกแบบลายผ้าแบบลายน่ารักน่ารักนะครับผมเป็นวัยรุ่นนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะทำเป็นตัว Seamless pattern ด้วยนะครับนั่นก็คือต่อกันได้ทุกทิศทุกทางนั่นเองนะครับตัว Seamless pattern หมายถึง pattern ที่สามารถต่อกันต่อกันได้เนียนนะครับแบบไร้รอยต่อนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ผมจะทำลายน่ารักน่ารักนะครับเป็นกระถางต้นกระบองเพชรก็แล้วกันนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับ layer แรกนี้ผมได้เทพื้นเนี่ยเป็นสีเทาอ่อนๆไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเปิดขึ้นไปหนึ่ง layer นะครับวาดกระถางลงไปได้เลยนะครับผมขออนุญาตใช้สีน้ำตาลนะครับผมวาดลงมาได้เลยนะครับโอเค แบบนี้ครับผม มาดูตัว brush นะครับ brush เนี่ยผมใช้ตัว Technical Pen นะครับส่วนขนาดของ brush เนี่ยอยู่ที่สิบเก้านะครับผมหรืออ่ะยี่สิบก็ได้นะครับขนาด brush ที่ยี่สิบนะครับหลังจากนั้นนะครับได้กระถางแล้วนะครับเรามา เพิ่มหนึ่ง layer นะครับแล้วก็ผมขอเป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับผม ผมจะวาดข้างในนะครับ เป็นดินนั่นเองนะครับผม วาดลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับตัวดินข้างในเนี่ยผมอยากได้ให้มันมีแบบว่าคล้ายๆเป็นเม็ดดินหรือเป็นทรายๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะดูดสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จิ้มลงไปเลยนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับ อืม นะครับ แบบนี้นะครับผมเป็นสักๆนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมจะวาดต้นกระบองเพชรเลยก็แล้วกันนะครับผมเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับแล้วก็เลือกสีเขียวได้เลยนะครับสีเขียวเนี่ยเอาสีนี้ก็แล้วกันนะครับผม วาดขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับต้นกระบองเพชร ผมอยากได้สักประมาณนี้นะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่ ยึกยึกยือหน่อยนะครับผม ข้างล่างนะครับวาดยึกยึกยือนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ถูกฝังอยู่ในดินนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นก็เทสีลงไปได้เลยนะครับเรียบร้อยแบบนี้แหละ ครับหลังจากนั้นก็มาวาด แขน นะครับ ออกมาซะหน่อยนะครับต้นกระบองเพชรนะครับผมก็สักประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวกระถาง นะครับกับตัวดินหน่อยนะครับผมอยากย่อลงนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวปิดตาตัว snapping ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมจะมาทำงานที่ตัวต้นกระบองเพชรนะครับอยากได้เป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นมานะครับ เป็นเฉดที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับผมจะมาวาด ต้นกระบองเพชรเนี่ยเขาจะมีแฉกถูกไหมครับ วาดลงมาแบบนี้นะครับผม อืมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม โอเค วาดพอเป็นกิมมิคนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีหนามถูกไหมครับ ใช้ตัวนี้ทำได้เลยนะครับ เป็นหนามเป็นแค่ symbolic ใส่นิดๆหน่อยๆนะครับ พอให้รู้นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับผม นิดๆหน่อยๆพอนะครับ แล้วก็ขอสีขาวด้วยนะครับ ตัวหนามครับ เอามาตัดกันนี่แหละนะครับผม หลังจากนั้นผมอยากได้ดอกของต้นกระบองเพชรด้วยนะครับผมขออนุญาตเปิดขึ้นไปอีกหนึ่ง layer นะครับ สำหรับดอกเนี่ยอยากได้เป็นสีชมพูสดเลยก็แล้วกันนะครับผม เรามาวาดกันนะครับ ผมอยากได้สักประมาณนี้นะครับผม โอเค ใช้ได้เลยนะครับ อยากให้มันมีแบบว่ากระจายกระจายออกมาด้านบนด้วยนะครับผม แล้วก็อยากได้สีที่เข้มขึ้นนะครับ มาเป็นกลีบด้านล่างแบบนี้นะครับ อืมหลังจากนั้นขอ duplicate ออกมาหน่อยนะครับผม แล้วก็เอาลากมาวางตรงนี้ด้วยนะครับ กลับซ้ายไปขวานะครับ ย่อลงนิดหน่อยนะครับ ที่กลับเพราะว่าผมอยากให้มันดูแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เอียงนะครับ ก็ย่อลงครับผม โอเค ใช้ได้เลยนะครับ ขออนุญาต duplicate ออกมาอีกหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ลากมาครับ ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ย่อลงเล็กๆสำหรับตรงนี้นะโอเค สักประมาณนี้นะครับผม ใช้ได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับผม ง่ายๆถูกไหมครับ ตัวนี้เนี่ยขออนุญาต merge เลยก็แล้วกันนะครับผม merge เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววาดอีกนะครับ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ แล้วก็จะวาดอีกต้นหนึ่งนะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยกระถางขอเป็นสีเข้มขึ้นก็แล้วกันนะครับ เป็นน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับผมจากนั้นก็วาดกระถางลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยอยากได้เป็นกระถางแบนๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำตัวต้นกระบองเพชรเนี่ยใหญ่ๆนะครับผม หลังจากนั้นมาขอสีขาวนะครับ เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ ทำเป็นดินนั่นเองนะครับผม มากำหนดพื้นที่กันนะครับ โอเค โอเค ยึกยึกยือไปได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นแค่ดินนะครับโอเค ใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมาดูดสีนี้หน่อยนะครับ มาแต้มๆจุดๆนะครับ ให้ดูเหมือนเป็นมีเม็ดดินนะครับ สักๆนะครับผม แบบนี้นั่นเองเห็นไหมครับ มีเม็ดดินสักๆนะครับผม โอเค หลังจากนั้นมาวาดกันครับผม ขอเป็นสีเขียวที่สว่างขึ้นมาหน่อยก็แล้วกันนะครับ เป็นเฉดเดียวกันแต่ผมอยากได้สว่างสว่างขึ้นมาหน่อย นะครับผมมาเหลืองๆสว่างเหลืองๆหน่อยก็แล้วกันโอเคเรียบร้อยนะครับเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับหลังจากนั้นก็มาวาดต้นกระบองเพชรกันครับต้นนี้เนี่ยผมอยากได้ให้มันดูแบบว่าใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยให้เป็นเส้นยึกยึกยือนะครับผม โอเคเพราะว่ามันถูกฝังอยู่ในดินนะครับ เทลงมาได้เลยนะครับผมแบบนี้แหละโอเคสีเขียวสดใสนะครับได้ใจมากเลยนะครับหลังจากนั้นเรามานะครับอยากได้สีเขียวที่เข้มขึ้นนะครับมาทำเป็นเส้นครับผม ก็วาดลงมาได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับวาดเป็นแฉกออกมาได้เลยนะครับ โอเค นะครับต้นกระบองเพชรของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับผม นิดๆหน่อยๆนะครับน้ำเนี่ยขอสีขาวด้วยแล้วกันนะครับจะได้เอามาตัด กับสีเขียวของเรานะครับผมสำหรับดอกต้นนี้นะครับผมจะใช้เป็นสีเหลืองนะครับทุกคนครับ ขอเป็นสีเหลืองสดๆเลยมาลองดูแล้วกันนะครับเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับผมหลังจากนั้นก็มาวาดดอกของต้นกระบองเพชรกันนะครับอยากได้ดอกแบบว่า พลิ้วๆหน่อยนะครับสำหรับอันนี้นะครับ อืม สักประมาณนี้นะครับผม สวยงามใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ขอ สีที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยขอเป็นสีแดงเลยแล้วกันนะครับเอามาตัดโอเคใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยขออนุญาต duplicate ออกมานะครับแล้วก็เอามาวางด้านนี้ด้วยนะครับทำเป็นเล็กๆแล้วก็เอียงไว้นะครับให้มันมีดอกมาโผล่ฝั่งนี้ด้วยก็แล้วกัน ครับผมอ่ะเอียงอีกดีกว่าครับ โอเคและประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นผมจะทำการ merge เลยแล้วกันนะครับต้นกระบองเพชรต้นนี้นะครับอ้วนๆน่ารักของเรา merge เลยนะครับแล้วก็เปิด new layer ขึ้นมานะครับแล้วก็มาวาดกันต่อนะครับสำหรับกระถางอันที่สามเดี๋ยวเรามาวาดกระถางกันนะครับกระถางตัวนี้เนี่ยผมอยากได้เป็นทรงแบบว่า ทรงกระบอกนะครับผมยาวๆนะครับแบบนี้ โอเคใช้ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับขอเป็นสีขาว นะครับเป็น ดินนะครับผม โอเค โอเค เทลงไปได้เลยนะครับขอ เม็ดดินนะครับมา จุดๆนะครับสักๆให้รู้สึกเหมือนมีเม็ดดินเม็ดทรายนะครับผมหลังจากนั้นก็มาวาดต้นกระบองเพชรได้เลยนะครับผมเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับขอเป็นสีเขียวตรงนี้เนี่ยผมอยากได้เขียวหลายๆเฉดนะครับขอเป็นสีสว่างหน่อยก็แล้วกันเป็นเขียวเขียวเหลืองๆเลยนะครับอันแรกเนี่ย แล้วเราค่อยมาไล่เฉดสีกันนะครับผม อืม เอามาวางครับ วาดลงไปนะครับ โอเค วาดลงมานะครับ โอเค โอเค มา ครับ น่าจะโอเค หลังจากนั้นมาเปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ เอาลงมาไว้ layer ข้างล่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอเป็นสีเขียวที่เข้มขึ้นมานะครับผม ขอเป็นเขียวที่เข้มขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็วาดลงไปได้เลยนะครับผม อืม แบบนี้นะครับ อืม แบบนี้นะครับผม วาดลงไปได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ อ่า เอาไว้ layer ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอเป็นสีเขียว เขียวเข้มเลยนะครับ เอามาไว้ด้านล่างนะครับผม ก็จะวาดขึ้นมาครับผม เขียวเข้มนะครับ เขียวเข้มนะครับ ก็เขียวเข้มนะครับผม โอเค อยากให้มันออกมาด้านนอกด้วยนะครับ โอเค มีออกมาด้านนอกด้วยดีกว่านะครับผม ประมาณนี้ ฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันดีกว่านะครับผม ให้มันออกมาด้านนอกด้วยครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม ใช้ได้เลยนะครับสำหรับต้นกระบองเพชรต้นนี้นะ สำหรับดอกของต้นนี้นะครับ ผมอยากได้เป็นสีแดงนะครับ ขอเป็นสีแดงสดเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเค เปิดขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับ แล้วก็มาวาดดอกของต้นนี้กันนะครับผม ดอกของต้นนี้เนี่ยผมอยากได้เป็นแนวพลิ้วๆหน่อยนะครับ เป็นแบบว่าพลิ้วๆนะครับ แบบนี้แหละนะครับ คือสิ่งที่ต้องการนะครับผม โอเค นะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับผม หลังจากนั้นทำการ duplicate นะครับ แล้วก็ลากออกมา วางฝั่งนี้ด้วย เอ็น เอ็น หน่อยก็แล้วกัน ดีมากเลยครับผม duplicate นะครับ เอามาวางตรงนี้ด้วยนะครับ ย่อลงหน่อยก็แล้วกันนะครับ จะได้มีขนาดที่หลากหลายนะครับผม duplicate ออกมานะครับ มาวางตรงนี้นะครับ พลิ้วๆหน่อย โอเค ครับ duplicate ออกมานะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ลอง flip ดูนะให้มันหันเข้าแบบนี้ก็น่าจะดีนะครับผม โอเคใช้ได้เลยนะครับขออีกอันนึงมาอันสุดท้ายละนะครับ มาวางตรงนี้ เอียงหน่อยย่อลงนิดนึงนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับผม ยอดเยี่ยมมากครับหลังจากนั้นก็จะทำการ merge เลยก็แล้วกันนะครับผม merge กระถางด้วยนะครับผม เรียบร้อยนะครับเราจะได้ต้นกระบองเพชรทั้งหมดสามแบบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับทำการกรุ๊ปงานไว้ดีกว่านะครับ กรุ๊ปไว้ทั้งหมดแบบนี้แล้วก็ duplicate ออกมานะครับกรุ๊ปใหญ่เนี่ยเราเก็บงานไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาทำงานที่กรุ๊ปที่เราได้ duplicate ออกมานะครับผมทำไปทีละต้นนะครับขออนุญาตปิดตา สองอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวทำงานตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมลากมาวางตรงกลางนะครับเปิดตัว snapping ด้วยนะครับผม โอเค ลากมาวางตรงกลางให้เขาอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับผมแบบนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับหลังจากนั้นทำการ duplicate ครับผม แล้วก็เอามาวางด้านนี้นะครับให้มันอยู่กึ่งกลางพอดีแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ duplicate ออกมานะครับ เอามาวางด้านขวามือเช่นเดียวกันนะครับให้มันอยู่แบบกึ่งกลางพอดีนะครับผม แบบนี้แหละเยี่ยมมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยปิดตาเขาไปก่อนนะครับตัวใหญ่นะครับหลังจากนั้นเรามาทำงานที่ตัวกลมกันนะครับผม เดี๋ยวขอขยับนิดหน่อยนะครับอยากให้เขาอยู่สักประมาณตรงนี้นะครับผม นะครับหลังจากนั้นก็ duplicate ออกมานะครับโอเค แล้วก็ลากเขาลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับผม เปิดตาตัวนี้นะ duplicate ออกมานะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเคให้กินไปครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับถูกต้องแล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวต้นฉบับเนี่ยเราเก็บไว้นะครับผม หลังจากนั้นเรามาทำงานกันที่ตัวนี้นะครับมา ขออนุญาต ลากออกมาก่อนเนาะโอเคสักประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ duplicate ออกมานะครับผม หลังจากนั้นก็ลากขึ้นไปครับ ลากขึ้นไปให้กินไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็ duplicate ออกมาอีกหนึ่งอันนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ ลากลงมาได้เลยนะครับ กินเข้ามาเลยครึ่งหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวต้นฉบับนะครับเราลองปิดตาดูนะครับ เราจะได้งานประมาณนี้ทีนี้เนี่ยด้านในเรายังสามารถเพิ่มอะไรได้อีกนะครับผมทุกคนครับ สมมติเราจะใช้ตัวนี้นะครับอ่ะมาย่อลงนะครับผมติ๊กเลือกยูนิฟอร์มนะครับ ย่อลงเล็กๆก็ได้ ตัว snapping เนี่ยเอาออกได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรามาทำงานกันนะครับย่อลงนะครับแล้วก็เอาไว้สักตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับย่อลงนะครับ ให้มันอยู่สักประมาณ ไว้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ เอาวงกลมเนี่ยขยับ ออกมาไว้ฝั่งนี้นะครับ โอเค ขออนุญาต duplicate ตัววงกลมมาอีกอันหนึ่งก็แล้วกันอยากได้เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับเท่านี้เราก็จะได้ตัวนี้คือตัว seamless แล้วนะครับผมทุกคนครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันดูนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับผมจะทำให้เป็นตัว flatten เลยก็แล้วกันนะครับเรียบร้อยแล้วก็ duplicate เก็บไว้ก่อนนะครับแผ่นใหญ่นะครับผมหลังจากนั้นก็มาย่อลงครับมา ติ๊ก อ่ะอย่าลืมติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ snapping นะครับเขาจะได้เข้าองศาเข้ามุมเป๊ะพอดีนะครับ โอเคเรียบร้อยมา duplicate นะครับผมหลังจากนั้นก็ลากออกมาด้านนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับผมสวยงามถูกไหมครับหลังจากนั้นก็ merge down ได้เลยครับผม merge down นะครับ duplicate ออกมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ ลากลงมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับผมทุกคนครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ตัว seamless pattern แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งขายทั้งเว็บ Microstock ได้ด้วยนะครับหรือตลาด พี โอ ดี นะครับ Print on Demand หรือจะเอาไปทำเป็นปกสมุดโน้ตขายที่ตลาด เค ดี พี ทำแค่นี้นะครับสามารถไปได้ทุกตลาดเลยนะครับนอกจากนี้ใครจะขายเป็นพวกไฟล์ดิจิตอลก็ได้นะครับที่ Etsy หรือพวก Creative Market ต่างๆนะครับผมสามารถวางขายได้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากมาเรียนออกแบบลายผ้านะครับตอนนี้ผมก็เปิดคอร์สสอนอยู่นะครับสามารถติดต่อได้ที่ inbox ได้เลยนะครับผมสำหรับพื้น background ข้างหลังนะครับอยากได้เป็นสีสันสดใสลองเปลี่ยนสีข้างในดูก็ได้นะครับผมอ่าเราลองมาลองเปลี่ยนสี background ดูนะครับถ้าเป็นสีแดงเห็นไหมครับสีแดงก็สวยเลยนะครับผมเพราะว่าตัดกับสีเขียวนั่นเองนะครับผมสุดท้ายนี้ใครที่สนใจนะครับอยากเรียนออกแบบลายผ้าติดต่อได้ที่ inbox page รวยด้วยภาพได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ